สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ ก็ไม่ได้หยุดครับท่านผู้ชมไปทำโอครับไป วันนี้เราก็ มาอยู่ที่กอไผ่ครับ มาตรวจสอบ ครับบรรยากาศช่วงเช้า สวัสดีอีกรอบครับ เย็นสบายดี พอได้อยู่แม่ อืม พอได้อยู่ นี่ก็หน่อยาวแล้วครับท่านผู้ชมนี่ จะเป็นต้นไผ่แล้วเนี่ย ยาวนู่น ถมหวยครับ ไปไปดูแม่ดีกว่า โอ้ตอนเช้าลมแรงมากเลยครับ อากาศเย็นสบายดี ไปดูแม่ทำอะไร อันนี้ก็ต้นนี้ก็เริ่มออกแล้วครับผมเริ่มมีหน่อแล้ว ก่อนนะ เจ็บอะไรนะตำลึง
เดินอยู่ไม่มาก หมดแล้ว
<laughs>
หลาย
เก็บตำลึงเก็บตำลึงเก็บผัก
อืมบักขามกำลังรัด วัดตัดตัดนมนมออมให้แม่แน่ก็พอ
มองเห็น มันกลมกลืนกัน มันกลมกลืนกัน
อืมทำยังไง
ปล่อยแบบนี้แหละต้องทำแล้ว
ทำแล้วก็เป็น ของหลวง
ที่ชันก็ไม่เอาแล้วเอาที่ราบ
เออยังเขาจะเอาก็ลองดูอ่ะ
ทำแล้วปล่อยมันนั่นแหละเอา
ว่าเขาบ่เอา ยกแล้วก็จับเป็นของหลวงอีก โอ้ เดี๋ยวหลายเป็นนี้นะ
อืม เดี๋ยวเยอะอยู่ เอาละเอาให้มันเป็นต้นเป็นอะไรนั่นแหละ
ตัวนี้เกิดกลางๆเนี่ยสีซับอยู่อย่าให้มันเลยแบบนี้นาจงอยู่นี่
เออ
หนองใส่ซับง่าย
ดูหน่อยหน่อยใหญ่ๆครับ
ตัวได้เกิดอยู่กลางนี่สิจับไปต้มอยู่
นี่ก็มีครับ
มันบ่มี
หน่อเบ้อเร่อเลย น่ากิน ไปดูแม่ลุยป่าครับ
เอาสามสี่หยอด
โอ้แบบต้นมะกรูดก็อยู่นานเลย
อยู่นั่นเลยแต่ว่า
<laughs> จนคนตายเมื่อเรายังยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ยบ่ตายแล้วมาฟันออกนี่แฮง บ่มีใครคอยเอากินเนาะ
เออ
ซื้อเขาใครแน่
แต่เกิดอยู่ที่เราก็คืออยู่
ที่เราก็กินได้เบิด
แหมดูอะ คนตายเมื่อเรา <laughs> ยังไม่ตาย
ง่ายดอกก็ยังมี
ดูต้นมะกรูดครับต้นมะกรูดพันปี
นี่แหละคะแนนมัน อยากฟันออกอยู่มดแดงหักหลาย ฟันต้นนี่นี่ออก แต่ว่าปลูกอันนี้ดีเด้
อืม
ต้นกล้วยก็กอไผ่
อืม ทะลุอะลุ ไป
แล้วปลูกปะ
ไปเลย
ปลูกต้นไผ่ต้นดินหม้อหนึ่ง
ไปทะลุไป
น้ำมันนี่
ไปลูก
คนออกมันหักบ่งอก
นี่ครับวิถีชีวิตจริงครับท่านผู้ชม ชีวิตจริงครับเป็นแบบนี้ครับผม
โอ้ต้นดำนี่นะแสดง ออกนอกนี่มันหนาจงโยนล่ำมัน
นี่ครับ วิถีชีวิตจริง อยู่ในป่าไม้ครับมีความสุขมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีเย็นสบาย นี่ครับ สบายสบาย ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครครับ ตื่นขึ้นมาก็ชื่น เย็นชื่นตาดิ โอ้ครับดูยอดกอไผ่ ลมเย็นเลยวันนี้ก็อาจจะมืดฝนมาอีกแล้ว อาจจะมืดฝนมาอีกแล้ว ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์ กดแชร์โอ้ฝั่งก็ ลอย หญ้าก็ขึ้นไวจริงๆเนาะตัด ไปอาทิตย์ที่แล้วนะขึ้นเนี้ย ขึ้นไวมาก โอ้มะละกอที่ปลูกไว้งามงาม ครับ งามมากเลยครับ ออกออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ออกหน่วยอะตัวนี้ โอ้งามเลยครับผม รอดหมดครับห้าต้นนี่รอดหมดเลย เดี๋ยวมาดูมะเขือดีกว่า นี่ครับ โอ้มะเขือก็ออกดอกออกแล้วครับผมเนี่ยออกหน่วยแล้วครับผมเนี่ย อ่าจะได้กินละฝั่งนี้ก็ นี่ ออกดอกแล้วครับผม ต้นใหญ่ครับ เจอฝนตกมาหลายวันในชุ่มเลยเขียวโตเลยครับผม น่ากิน โอเคครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ท่านผู้ชม อ่าคนละไลค์คนละแชร์ครับ คนดูจัก หนึ่งพันคนก็พอท่านผู้ชม ไปโอเคครับตอนนี้เราก็จะออกไปทำงานแต่เช้าครับก่อนที่ ฝนจะมา อ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย